วิธีที่จะ ระลึกนึกถึงบุญหรือทบทวนบุญ ให้บังเกิดขึ้นกับเรานะจ๊ะ เรามีตัวตั้ง มีบารมี10ทัศ มีบุญญกิริยาวัตถุ10เป็นตัวเทียบเคียง แล้วเราก็เอาสิ่งที่เรากระทำ เช่นทำด้วยตัวเองอันนี้เข้าข้อไหน ไปชวนคนอื่นมาทำด้วยเข้าอยู่ในข้อไหนแล้วเราจะปลื้มนะจ๊ะ ใหม่ๆแล้วเราก็อาจจะ นึกยังไม่คล่อง แต่นึกบ่อยๆก็จะคล่องขึ้น นึกบ่อยอีกก็จะคล่องแคล่ว นะจ๊ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะปลื้มปลื้มปลื้มมีปิติสุข ในทุกครั้งที่ระลึกนึกถึง แล้วก็สิ่งที่เราระลึกนึกถึงจะไปรวมสรุปในวันสุดท้าย ก่อนที่เราจะเดินทางออกจากกายมนุษย์หยาบ ที่เราได้อาศัยสร้างบารมีนี้ไปสู่เทวโลกนะจ๊ะ ยิ่งนึกยิ่งปลื้มยิ่งปลื้มบุญยิ่ง เกิดขึ้นเยอะดวงบุญจะขยาย ทิพยสมบัติก็ยิ่งมาก นี่นะจ๊ะยิ่งมากเพิ่มขึ้นเลย เราอยู่ในโลกมนุษย์ประเดี๋ยวเดียวแต่อยู่ในเทวโลกยาวนานนะจ๊ะยาวนานทีเดียว นานมากๆนานเป็นพุทธันดรก็มีหลายพุทธันดรก็มีเป็นกัปก็มี คือโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายไปหลายๆครั้งเรายังอยู่เลย นี่มีการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลายพระองค์หนึ่งพระองค์บ้างสองบ้างสามเรายังอยู่ก็มีนะจ๊ะอย่างนี้ก็มี เพราะนั้นเนี่ยเกิดมาทั้งทีนี่เรามี บุญมีวาสนาได้มาพบ วิชาธรรมกาย ที่พระเดชคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย นำมาเป็นพยาน ในการตรัสรู้ธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ่ายทอดถึงเราได้ถือว่ามีบุญมีวาสนามาก ก็ต้องใช้สิ่งที่เรามีอยู่ณตอนนี้ ให้เป็นประโยชน์เพื่อการสั่งสมบุญบารมี เพราะถ้าเราหลุดจากกายหยาบแล้วหมดสิทธิ์นะลูกนะหมดสิทธิ์เลย เราจะไปคิดจะนึกว่ารู้อย่างนี้อะไรต่างมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรแล้ว แล้วก็ใครก็ช่วยอะไรเราไม่ได้มากนัก อย่างมากเราก็ได้แค่ รับบุญที่เขาอุทิศไปให้ก็ได้ทีละนิดนิด มันไม่ เยอะเหมือนที่ เราทำเองนะจ๊ะ